การทำนาเราต้องใส่ใจก็ไปศึกษามาว่าจะทำยังไงมันจะสู่กระบวนการลดต้นทุนการผลิตได้ อันนี้มันเป็นโดนใจผมตรงไอ้รถหยอดข้าวไปแหละ ถ้าเราใส่ใจตั้งแต่เตรียมดินนะครับมันก็มีใช้ไปกว่าครึ่งนะครับการเตรียมดินก็ต้องเตรียมให้ดีนาต้องเสมอเกือบ 100% อันนี้ต้องเตรียมเมล็ดพันธุ์ เมล็ดพันธุ์นี้ก็มีส่วนสำคัญนะครับในการประกอบอาชีพทำนาเมล็ดพันธุ์ก็ต้องเอาเมล็ดพันธุ์ที่ดี ที่เราใช้รถหยอดเนี่ยประหยัดเมล็ดพันธุ์ประหยัดต้นทุน การบำรุงรักษาก็จะง่ายเพราะว่ามันจะเป็นแถวเป็นแนวต้นไหนที่มันอยู่นอกแถวเราก็ตีว่ามันเป็นข้าวดีดข้าวเด้งข้าวปนซึ่งมันเป็นข้าววัชพืชมันไม่ได้ข้าวที่เราจะเอามาทำประโยชน์ได้ขายไม่ได้เราก็ถกทิ้งได้เพื่อจะได้ผลผลิตที่ดีมีคุณภาพ พอข้าวตากดอกได้ประมาณ 25 วันก็จะเข้าสู่กระบวนการเก็บเกี่ยว ที่เราใช้รถหยอดเนี่ยผลผลิตดีกว่าเฉลี่ยนะครับอยู่ที่ไร่ละ 550 กิโลต่อไร่นะครับถ้าชาวนาก็จะเรียก 55 ถัง เดี๋ยวนี้ถ้าทำนาเขาไม่คุยเรื่องถังว่างั้นเขาต้องคุยเรื่องเงินที่เหลือ ว่าใครได้เยอะกว่ากันได้กำไรกว่าอย่างน้อยไร่ละ1,000 บาท นาหยอดครับลดต้นทุน เพิ่มผลผลิตเพิ่มรายได้
คูโบต้านวัตกรรมเกษตรเพื่ออนาคต